ครับ
แล้วตอนนี้รถไม่มีประโยชน์กับแนวทาง ประชาธิปไตย
ใช่ใช่
ถามว่าทำไม รถได้หลงทางไปแล้ว
อืมอืม อืม
คือหนึ่งไปด่า สลิ่มแบบว่าเจาะประเด็น4 คนอย่างเงี้ย3 คนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันไม่ใช่แนวทางของพวกเรา
เขาไม่ยกระดับแล้ว
ถ้าจะด่าต้องด่ารวมๆอย่างการบนเพนด่ายกภาคเนี่ยให้แม่งดิ้นไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัว
ใช่
แล้ว คือรถพูดกันเนี่ยพี่ด็อกเตอร์ต้องรู้นะว่ารถเป็นคนหัวอ่อนนะ
ใช่ แล้วเขา vulnerable ไง คือเขาอยู่ในช่วงที่อ่อนไหวที่สุด ใครก็ตามที่พูดเข้าหูเขาหรือว่าเป็นที่เขาเกาะได้เนี่ยวันนี้เขาไปหมด คือเขาไม่อยู่ในช่วงที่จิตใจมันเป็นปกติเหมือนคนที่จะจมน้ำตายนะ ใช่ไหมเรื่องแฟนก็ข้ามมาหากันไม่ได้แล้วเงินทองก็ไม่รู้จะยังไงลูกเต้ากับครอบครัวทางสามีเก่าก็อยู่กันไม่ได้ชีวิตอยู่ในที่อังกฤษเนี่ยเงินทองก็ไม่รู้อยู่ได้ยังไง เวลาเนี้ยเขาเนี่ยคือมันมีช่องโหว่อะเขามีมันจุดอ่อนเต็มตัว เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษ vulnerable เนี่ยไม่รู้จะแปลเป็นไทยยังไง คือช่วงที่อ่อนไหวสุดๆเลยอะ
ใช่เข้าใจค่ะ คือที่เขาแบบ เขาพีคดาวสุดๆ
เปราะบาง เปราะบางสุดๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
เปราะบางค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นจริงๆก็สงสารแก
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังมีหนิงพยายามดึง
ต้องช่วยแกนะสงสารแกช่วยแกดึงแกไว้
ไว้นะคะเพราะว่า แต่ตอนนี้คือหนูไม่ได้เกลียดโรสนะแต่ต้องใช้วิธีอิกนอกับคนคนนี้
จริงๆ อืม
เพราะว่าเป็นการทำโทษชนิดหนึ่งกับคุณที่ว่าคุณทำอะไรอ่ะคุณต้องปรึกษากันก่อน
อืม
อย่างเช่นคุณจะออกไปด่าพี่ด็อกเตอร์อย่างเงี้ยถาม อย่าลืมนะด่าพี่ด็อกเตอร์ที่พี่ด็อกเตอร์ไม่ได้เสียนะเขาจะเป็นฝ่ายเสีย เขาจะเสียมวลชนและโดยเฉพาะออกมาด่าท่านทักษิณ
ครับ ครับ หมดเลย
หมดเลย
พี่น้องอีสานพี่น้องทางเหนือที่เขาฟังเนี่ย ก็เพราะเห็นว่าอยู่ฝั่งเราอยู่ฝั่งดร.ทักษิณ แล้วก็เขาเกลียดเจ้าจริงๆเพราะว่าเจ้านั้นมาทำร้ายดร.ทักษิณแล้วก็เทือนไปถึงเขา เพราะฉะนั้นโรสมันก็ไม่ฉลาดแหละเห็นละตั้งแต่ตอนพูดด่าดร.ทักษิณแล้วว่าเอาไปละ ถ้าไม่มีจุดยืนอย่างนี้ดีแล้วนะที่เราไม่เอาเข้ามาอยู่ในขบวนลึกๆอ่ะอย่างเสรีไทยถ้าเขาเอานะ ถ้าเขาเอาเนี่ยป่านนี้จะเละพี่เองก็รู้ แกก็รู้
แต่หนูควรจะรู้อะไรก็บอกแต่ที่ไม่สำคัญไม่จำเป็นก็ไม่ต้องบอกว่าไม่ใช่โรสนะ
ครับ อืม อืมอืม
โรสไม่ขอรู้ทุกเรื่องแต่วันไม่อยากรู้ทุกเรื่องที่มันไม่ใช่ประโยชน์แล้ววันเพ็ญไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วมันไม่ได้บอกแล้วไม่ได้มีอะไรดีขึ้นไม่มีอะไรขยับไม่ต้อง
เออ ครับ อืม อืมอืม
เอาสมองไปคิดขอเอาเวลาไปคิดอย่างอื่นไปกัดกะไอ้พวกสลิมหรือว่า
อืม อืม
ไอ้ How to สลิมที่มันกำลังจะเข้ามาคืบคลานอยู่ในพี่น้องเราแต่จริงๆต้องคิดเป็นสองแง่ด้วยนะพี่ด็อกเตอร์ถ้าเกิดวันเพ็ญไปตีมันตรงๆนะมันดังขึ้นมาคนไปฟังคลิปมันนะ รถทำงานใหญ่ยังไม่ได้จริงๆพี่ด็อกเตอร์ไอ้ที่ไอ้สุดไอ้ชื่ออะไรนะ
ใช่ ใช่
ที่มันบอกว่าไอ้รถไม่สมยังไม่เหมาะสมกับการทำงาน ใหญ่ชื่ออะไรไม่รู้ที่ไอ้โรสมันก็ไปด่าเขานั่นแหละ
feedback มันมาเต็มเลยแฟนๆที่เคยฟังเนี่ยเขาบอกโอ้โหไม่ไหวดรมีแต่เสีย ก็เราก็พยายามจะยกระดับเพราะเห็นหัวใจในส่วนด้านดีของแกนะ แล้วก็ศักยภาพแกก็มีใน
ตอนนี้ต้องปล่อยเขาไปก่อนนะเพราะว่า
ปล่อยเขาไปก่อน
คือตอนนี้เขาเป็น วัตถุดิบที่อะไรที่เราใช้ยังไม่เราใช้การไม่ได้
อืม
อย่าลืมว่ากลไก
อืม
โรตารี่เนี่ย มันจะทุกตัวจะต้องมีความสำคัญแต่ตัวหนึ่งที่มัน broken แล้วเนี่ย
อืม
มันเอามาประกอบอะตัวอื่นมันจะพังนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งกลไกเพราะฉะนั้นทุกคนนี่คือหนึ่งอะไรหนึ่งชิ้นแต่ถ้าอะไรชิ้นนั้นมันเสียแล้วเราควรจะเปลี่ยนเราก็ต้องตัดนะเราจำเป็นต้องตัดใจที่จะตัดอะไรแล้วเปลี่ยนอะไรตัวใหม่เข้ามา
อืม อืมเห็นด้วยเห็นด้วย
อันนี้หนูสื่อให้มัน ง่ายๆอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดบางทีเราไปห่วงเรื่องความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ความเป็นน้องเป็นนุ่งน่ะแต่อย่าลืมว่า ไอ้เครื่องจักรเราตรงเนี้ย น็อตตัวเล็กๆเนี่ยมันมีความสำคัญนะแต่ถ้าไอ้ตัวนั้นมันเสียแล้วนะมันอาจจะทำให้ไอ้โรตารี่ที่
ถูกต้อง ทั้งระบบรวนเลย หักเลย
นู่นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเปลี่ยนอะไร ยอมที่จะตัดแล้วตอนนี้ให้หมีเป็นคน fix อะไหล่ตัวนี้
อืม
ว่าอะไหล่ตัวนี้จะกลับมารีไซเคิลแล้วใช้ใหม่ได้ไหม
อืม
เมื่อเราใช้ใหม่ได้เราถึงจะดึงเขากลับมา
เยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ตามนั้นตามนั้นคือเราเนาะเราก็ คือคนมันคบกันมา4-5 ปีแล้วก็วันนี้เราก็รู้ว่าสภาพที่เขาเป็นนั้นมันเป็นสภาพที่ ด้วยความอ่อนต่อโลกด้วยจุดอ่อนในเรื่องของการคุมอารมณ์ตัวเองวุฒิภาวะต่างๆนะครับ
คือโรสเนี่ยเป็นคนที่ไม่นิ่ง
จิตตกอยู่เรื่อยๆนะไง นะ เรา
พอไม่นิ่งปุ๊บมันมีปัญหาเรื่องการดึงง่ายพอดึงง่าย
ใช่
พี่ดรรู้ไหมคะสมัยพระเจ้าตากอันนี้จริงอยู่ที่นั่นนะแต่หนูเห็นด้วย
ครับ
เขาบอกว่าคนที่ขี้เกียจ อ่ะ คนที่ขี้เกียจก็ไปเลี้ยงไว้ดูเล่นคนขยันก็ทำงานไป
อืม อืม
แต่คนถ้าขี้เกียจแหละไปพูดถึงแต่คนโง่
ขยันแล้วโง่
เลี้ยงไว้ดูเล่นนะแต่ถ้า คนโง่ก็ปล่อยให้มันนอนไปอะไรไปให้มันดูเอาไว้เลี้ยงไว้ดูเล่นแต่ถ้าคนโง่แล้วขยัน พระเจ้าตากให้เอาไปฆ่าทิ้งนะ
<laughs>
หมายถึงอะไรรู้ไหมคะ
อืม
อันนี้เห็นชัดเลยโอ้โหแบบเห็นชัดในกรณีของโรสเนี่ยคือยูอยากจะทำงานทุกอย่างเลยอะ
อืม
แต่ยูยังโง่อยู่อะแต่ยูไม่ยอมรับว่ายูโง่อะ
อืม อืม
เหมือนกับพวกคนโง่อวดฉลาดแล้วถ้าเราให้รู้อะไรเยอะๆเนี่ยก็แล้วก็จะเป็นโรคคล้ายๆกัน
อืม อืม อืม
คือ depress พวกนี้เขาจะพูดทุกอย่างที่ตอนที่เขาประสาทเขาขึ้น และเขาไม่ยอมรับความจริง เรายังต้องกินยาอยู่นะพี่ดร
ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่สามีเป็นพี่เลี้ยงสามีจะเป็นพี่เลี้ยงแล้วเราเป็นคนที่เชื่อฟังที่สามีมากว่าสามี
ครับ
เนี่ยเถียงอย่างเงี้ยตาแข็งๆอย่างเงี้ยกินยาเลย
<laughs> อ๋อ
เขาเป็นต้องเราต้องบอกเราต้องยอมรับถึงได้มองรถออกว่ารถนี่เป็นแต่รถไม่ยอมรับและไปหยุดยาเองมันไม่สมควรอย่างยิ่ง
เป็นเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็น เขาเป็น ใช่ ใช่
เพิร์ทรมานมากนะพี่ดรกับที่เราหยุดยานี่เราทรมานมากๆเพราะเราจะ เหมือนแบบว่าถูกกดขอให้ได้ระบายออกแล้วก็ระบายอารมณ์แต่มันพังอ่ะ
ใช่ใช่ คือถ้าเขาหยุดยาเนี่ยเขาจะต้องมีสภาพชีวิตที่เอาธรรมะธรรมโมเข้าข่ม ตัวเขาไม่มีหลักชีวิตเขาไม่มีหลัก
จะบอกให้นะคะมันเป็นมันถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์นะถึงจะมีหลักธรรมะเนี่ยแต่มันก็ต้องกินยาเพราะว่าเพื่อว่า
ใช่
มันเป็นสารตัวหนึ่งที่หลั่งออกมาเยอะเกินไป
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับจุดหนึ่งว่าเราเป็นแบบนี้
ใช่
แต่เราต้องดูแลตัวเองเพื่อให้ร่างกายเป็นอะไรที่ใช้ได้อะพี่ด็อกเตอร์
ครับใช่
เราต้องรู้จักหยอดน้ำมันให้ตัวเองเพื่อให้เราขับเคลื่อนไปได้
ใช่
วันเพ็ญเป็นนะ
อืม
เป็นแล้วค่อนข้างเยอะแต่จะเป็นคนที่เชื่อฟังสามีเชื่อฟังหมอ
อืม อืม
ไม่เชื่อตัวเองแล้วคือเราต้องฟังคนอื่นบ้าง เราจะได้ดีขึ้นไง
อืม
แต่รถไม่ฟังรถป่วยนะพี่ด็อกเตอร์
อืม ป่วย
เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่เราไม่ควรเอามาใช้ตอนนี้โดยเด็ดขาดพี่ด็อกเตอร์
ป่วย ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
ปล่อยให้หนิงได้ดูแลอะไรชิ้นนี้ไปก่อน
เห็นด้วย อืม
ว่าสามารถ reuse ได้ไหมถ้า reuse ได้เราถึงจะเอากลับมาใช้ถ้า reuse ไม่ได้เราควรจะตัดนะคะพี่ด็อกเตอร์
เห็นด้วยเห็นด้วยครับ